สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ของมหาลัยศิลปากร ซึ่งคณะอักษรศาสตร์นะฮะได้กำลังดำเนินการที่จะสร้างระบบการรับส่งเอกสารอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ โดยจะเริ่มจากการรับส่งเอกสารภายในสำนักงานก่อนนะครับ ซึ่งการส่งเอกสารแบบนี้มันมีข้อดีหลายอย่างนะฮะ ซึ่งจะกล่าวได้คร่าวๆก็คือ 1 มีการรับและส่งออกนะครับ โดยการส่งแบบเป็นระบบนะฮะ มีการออกเลขเอกสารเลขรับและเลขส่งนะครับ แล้วก็ยังมีการค้นหาเอกสารที่เรารับเข้ามาโดยสามารถเสิร์ชจากข้อมูลการค้นหาเอกสารนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของเอกสารฉบับนั้น หรือว่าเลขหนังสือ เราก็สามารถค้นหาได้ว่าตอนนี้เอกสารที่เราต้องการค้นหาไปอยู่ณจุดใดนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการลดการใช้กระดาษนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเกี่ยวกับเรามีคำสั่งที่จะส่งให้กับบุคลากรภายในคณะ เราก็จะสามารถเอาคำสั่งที่หนึ่งคำสั่งอาจจะมีหลายหน้านะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนไฟล์ดิจิตอลอันนี้นะครับ แปลงเป็นไฟล์ PDF แล้วส่งไปยังคณะต่างๆ ไปยังคณะนะฮะภายในคณะของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นการลดปริมาณกระดาษได้อย่างมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการเข้าถึงเอกสาร ไม่ว่าจะเข้าจากที่บ้านหรือที่ทำงานโดยผ่าน PC โน้ตบุ๊กหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ เราก็สามารถเข้าดูเอกสาร e-document อันนี้ได้นะฮะ ซึ่งเรามาดูวิธีการเข้ากันก่อนนะครับ อันดับแรก มันจะมีการเข้าได้ 2 วิธีนะฮะ ระหว่างพิมพ์คำว่า doc นะฮะ doc.su.ac.th หรือที่เราเข้ากันประจำนะครับ ก็จะเข้าผ่านระบบ portal ของเรานะฮะ portal.su.ac.th นะครับ โดยการคลิกที่เข้าสู่ระบบนะฮะ เข้าสู่ระบบ ล็อกอินนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาเลือก e-document นะครับ Document ตรงนี้นะฮะ จะขยายใหญ่ นะครับ e-document แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาในหน้าของ e-document web application อันนี้ นะฮะ ก็จะมีชื่อ นะครับ ชื่อบอกว่า อย่างเช่นอันนี้ ชื่อนายสุรเชษฐ์จันทร์สิงห์ขอนนะครับ มีส่วนของ inbox outbox นะครับ document box และ public box นะครับ ซึ่งในหน้านี้จะมีหลายส่วนที่จะต้องอธิบายให้ทราบกันนะครับ อย่างเช่น ในส่วนของเมนู เมนูก็จะมีเมนู Home นะครับ พอเราคลิก มันก็จะกลับมาสู่หน้า Home นะฮะ เมนูเปลี่ยนรหัสผ่าน ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านของ Portal ท่านก็คลิกเพื่อจะเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ อันนี้คลิกไปมันก็จะเปลี่ยน จะให้เราเปลี่ยน แต่ตรงนี้เรายังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ มุมมองก็คือขนาดของตัวอักษร ตั้งแต่ตัวเล็กไปหายันตัวใหญ่แบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการเพิ่มขนาด อักขระให้มันใหญ่ขึ้น เรากดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะฮะ ครับ แล้วเมนูเครื่องมือก็จะมี สมุดรายชื่อนะครับ ซึ่งสมุดรายชื่อตรงนี้เรา จะต้องใช้บ่อยๆในการส่งเอกสารไปยัง คนที่เราต้องการภายในสำนักงานนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะฮะ คลิกเข้าไปก็จะมีรายชื่อ ขึ้นมานะครับ จะมีรายชื่อทั้งหมด นะครับ มีกลุ่มส่งต่อเอกสาร และมีกลุ่มต่างๆที่เรา ใช้งานนะครับ <coughs> อันนี้ผมได้สร้างกลุ่มขึ้นมา ในแต่ละคนสามารถสร้างกลุ่ม ได้นะฮะ อย่างเช่นกลุ่ม งานคลังและพัสดุ แล้วก็ อันนี้ผมสร้างไว้แล้ว ก็จะมีนางสาวกาญจนาอย่างนี้นะครับสอสะอาดปุ๊บ วิธีการสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกทีนะฮะ ตรงนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ รายชื่อสมมุติว่าเราต้องการหารายชื่อของ คนที่เราจะส่งเอกสารไปนะฮะ เราก็มาคลิกเลือก ในตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ต้องการส่งไปยังคุณบุษกร กดค้นหา นะครับอันนี้มันก็จะกลับขึ้นมาตรงนี้ให้ละ ต้องการหา คุณ อุดมพร นะครับพิมพ์ก็จะขึ้น แล้วเราก็ ติ๊ก เพื่อจะ เอา เลือกคนคนนั้นนะครับ ที่จะส่งเอกสารไปนะฮะ อันนี้ในส่วนของ รายชื่อนะครับ แต่ถ้าเรามีกลุ่ม งานของเราอยู่แล้วเราต้องการส่งไปหาใครบ้างแล้วก็คลิกได้เลยนะครับสมมุติว่าต้องงานบริการการศึกษาก็จะมี ต้องการส่งไปหาคุณโกวิทคุณจิวนะฮะ แล้วก็คลิกเลือกส่ง คลิกนะครับ อันนี้เป็นรายชื่อที่เรา list ไว้แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูหน้า Home นะฮะ ในส่วนของเมนูออกจากระบบถ้าคลิกก็ออกจากระบบไปเลยนะครับ ในเมนูหน้า Home ก็จะมี ส่วนของที่เป็นชื่อเราก็จะมี Inbox ถ้าเราคลิกที่ชื่อเราก็จะมีเอกสารขึ้นมานะครับ ซึ่งในส่วนของ Inbox นี่นะฮะ ก็จะมีรูปแบบ ลักษณะของ จดหมายที่เข้ามานะครับ ถ้าจดหมายที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เปิดอ่าน นะฮะมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับสีเหลืองๆแบบนี้เป็นซองจดหมายที่ปิดผนึกมาถ้าอันไหนที่เปิดอ่านแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะของ จดหมายที่เปิดพร้อมกับมีคำว่ารับถ้าเราเอาเมาส์มาวางไว้ใกล้ๆนะครับ เนี่ยอันนี้ นี่ฮะอันนี้ยังไม่ได้อ่าน เวลาเราเปิดเข้ามาอ่านปั๊บสมมุติผมจะลองกดคลิกเข้ามาอ่านก็โดยการเอาเมาส์มาคลิกที่ รายชื่อนะครับรายชื่อเรื่อง ของเอกสารนั้นพอเราคลิกเข้าไป ก็จะมีรายละเอียดของเอกสารนะครับ แต่ตรงนี้ ถ้าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับเอกสารฉบับนั้น เราต้องคลิก ที่นี่เพื่อรับเอกสารก่อนตรงนี้นะครับ คลิกที่นี่เพื่อรับเอกสารนะฮะ นี่คลิกที่นี่เพื่อรับเอกสาร นะครับ พอคลิกไม่ต้องออกเลขใดๆทั้งสิ้นนะครับมันจะมีใช้หมายเลขเดิมหรือว่าอะไรเนี่ยเราบอกไม่ต้องออกเลข แล้วก็กดรับเอกสารได้เลยนะฮะ พอคลิกรับเอกสารก็จะขึ้นชื่อผู้รับวันเดือนปีแล้วก็เวลานะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาดูเอกสารที่เรารับว่ามีเอกสารแนบมา มีรายละเอียดอะไรบ้างอันนี้คือบัญชีเงินฝากธนาคาร .pdf แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้ ระบบก็จะเปิดเอกสารแนบขึ้นมานะฮะที่เป็นไฟล์ PDF แล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ไปนะฮะ ก็ดูรายละเอียดอันนี้มี2หน้าสามารถปริ้นและดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้กลับมาที่เดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีรายละเอียดรับเอกสารด้านบนนะครับ มีลงนาม มีตอบกลับ มีส่งต่อ มีตอบกลับแบบง่ายนะครับ เมนูพวกนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆศึกษากันไปนะครับมาดูคร่าวๆข้อมูลอื่นๆก่อนนะฮะ ข้อมูลของการส่งเอกสารอันนี้ส่งจากคณะอักษรศาสตร์ ซึ่ง ส่งมาจากคณะของเรานะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ข่าวที่เราได้รับเข้ามา อันนี้ก็บอกรายละเอียดส่งโดยใครนะครับ ก็จะมีรูปแบบเอกสารเป็นส่งแบบเวียนออก นะฮะ ระดับความสำคัญธรรมดานะครับ normal ซึ่งชั้นความลับก็ปกติ อันนี้เกี่ยวกับเอกสาร ที่เราได้รับในระบบ e-doc นี้จะเป็นเอกสารปกติทั่วไปนะครับ ไม่มีเอกสารที่เกี่ยวกับความลับอะไรทั้งนั้นนะฮะ ถ้าเรื่องลับต่างๆ จะเป็นซองปิดผนึกส่งมาต่างหากนะครับ ไม่เข้าสู่ระบบของ e-doc อันนี้นะฮะ ไม่ต้องกังวลไป นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ เรียนใคร เรียนคณะวิชาหน่วยงาน3วิทยาเขตจากใครนะครับ ก็จากสำนักงานคลังนะฮะ จังหวัดนครปฐม นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เราก็อ่านลงมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ บทคัดย่อเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาดู มีประวัติการแก้ไขอะไรไหม ข้อมูลการรับก็คือเรานะครับ ผู้รับเอกสารอันนี้เราคลิกรับไปแล้ว แต่ทีนี้มันจะมีในส่วนของทางเดินเอกสารอันนี้นะครับ ทางเดินเอกสาร จะบอกรายละเอียดของเอกสารฉบับนี้ที่ส่งไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็จะมีส่งไป ถ้ามาถึงตัวเรานะฮะ มันจะขึ้นเป็นแถบสีเหลืองๆนะครับอย่างนี้ แถบสีเหลืองขึ้นมาแล้วมีชื่อ ถ้าเปิดอ่านแล้วเห็นไหมนะครับ ลักษณะของจดหมายที่เปิดอ่านก็จะมีซองที่เปิดอ่านพร้อมกับเหมือนเป็นกระดาษ ใบเล็กๆใบหนึ่งนะฮะที่เราเห็นนะครับ แล้วก็จะบอกว่าวันที่เรารับเรื่องรับตอนกี่โมงนะครับ เวลาเท่าไหร่นะฮะ วันที่เท่าไหร่ ใครบ้าง เอกสารฉบับนี้ที่เปิดอ่านแล้วบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะของซองที่เปิดอ่าน ส่วนบางคนที่ยังไม่อ่านก็จะเป็นซอง เหลืองๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะแจ้งรายละเอียดหมดนะฮะ ว่าใครที่เปิดอ่านแล้วบ้างนะฮะ ส่งไปยังคณะวิชาไหนจะมีแจ้งหมดเลยนะครับ แจ้งทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย พอเราต้องการดูรายละเอียดอะไรเสร็จเรียบร้อย เราไม่ต้องการดูแล้ว เราก็คลิกเครื่องหมายปิดตรงนี้นะครับ กากบาทตรงนี้มันจะขึ้นคำว่าปิด ก็จะกลับมาสู่เอกสารหน้าปกติของเรานะฮะ เราก็ต้องการ ซึ่งจดหมายตรงนี้จะถูกเก็บไว้ใน เซิร์ฟเวอร์ของมหาลัยนะครับ จะเก็บไว้ตลอดนะฮะ นะครับ เวลาเราค้นหาก็ค้นหาง่ายๆนะครับ เอกสารอันนี้ แล้วยังมีในส่วนของ Inbox และ Outbox อันนี้ Outbox คือเอกสารที่ส่งออกนะครับ เราจะส่งไปยังใครนะฮะ ก็จะมีอันนี้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องรายงานการเก็บข้อมูล นะครับ ส่งไปยัง คุณวรรณาวงธงนะครับ ก็จะมีวันเวลาส่งแล้วก็ เวลารับเอกสารนะฮะ อันนี้ นะครับ ในส่วนอื่นๆ ตรงนี้ document box ก็คือเกี่ยวกับ โฟลเดอร์ที่เราสร้างเอกสารของเราไว้นะครับ เราสร้างแต่เรายังไม่ส่งก็ได้นะฮะ มันจะมี วิธีการทำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในครั้งต่อไปนะฮะ นะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิดีโอต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ